ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอันแรกคิริมันจาโรอันที่สองภูสอยดาว
ไอ้สัตว์
ช้อยมึงเหี้ยมาก
ไอ้สัตว์ช่วยมึงเดียว
ภูกับเทือกมันเหมือนกันตรงไหน
ภูเขากับเทือกเขาไม่เหมือนกันไอ้
มึงฟังพี่เนทพูดในคลิปไหมประเทศแรกที่ชอบมากเลยเบอร์เยี่ยม
เบ
อ๋อ
เบลเยียม
ลเยียม
เบลเยียม
ประเทศที่มีกรุงโซลเป็นเมืองหลักคือประเทศอะไร
โอ้ย
อย่าอย่าตกอย่าตก
เว้ย
เกาหลีใต้ไงกรุงโซล
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่องโค้ชนายนะวันนี้เราจะมาเล่นถังมรณะกันพี่บอย
เออ
วันนี้เราจะมาตอบคำถามตอบถูกคือรอด
อ่า
ตอบผิดคือโดนน้ำแข็งน้ำแข็งนี่คือแบบไม่ไม่ไม่แบ่งครึ่งนะหนึ่งถุงเต็มเต็ม
ทั้งกระสอบ
ทั้งกระสอบหนึ่งถุงเต็ม
<laughs>
ทุกคนมีสี่ชีวิต
โอเค
ใครที่อยู่รอดถึงก็เป็นผู้ชนะใครที่ตอบผิดก็ตกรอบโอเคมาเริ่มเลยไปดูพิธีกรเลยครับ
โอเค
สวัสดีครับผมแอนดี้
มึงพูดปกติไม่ได้เหรอไอ้สัตว์
ผม
พูดปกติเดี๋ยวเขาด่า
เออ มึงจะต้องแบบเฮ้ย
สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับผมแอนดี้นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายคำถามกันครับแล้วหมวดแรกก็คือหมวดความรู้รอบตัวเริ่มกันที่คนแรกเลยครับเอาฝั่งใครครับฝั่งไหน
พานุษ
ฝั่งบอลกันฝั่งบอลกันเออ
ฝั่งซ้ายเออพี่บอลนะครับ
จะได้เย็นก่อน
ความรู้รอบตัว
โดนถุงแรกชัวร์ความรู้รอบตัวเนี่ย
ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกคือประเทศอะไร
เอาปัจจุบันนะ
ปัจจุบันครับ
อินเดีย
ผิดครับ
จีนปะวะ
คือประเทศจีนนะครับ
เอ้ยใส่เลยใส่เลย
ชัวร์นะ
ทัวร์ครับหลังบ้านหามาให้ครับทัวร์เลยอันนี้จาก Google
ก็อินเดียมันเพิ่งแซงไป
เอาน้ำแข็งใส่เลยครับ
ไอ้เอ้ย
ไปเลยหนึ่งถุงเลยเออได้
มึงก็ใส่ตรงนี้ก่อนดิ
ใส่ตัวเลยใส่ตัวเลยเออเออ
ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกคือประเทศอะไรครับ
ลืมดิลืมลืม
เฮีย เล็กที่สุดในโลก
สิงคโปร์
มา
ใช่ เล็ก
ลืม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 
เราเคยคุยกันอยู่อ่ะ
มันพูดยากชื่อประเทศมันอ่ะ
โดนกันหมดอะ
โอ้ยโอ้ย อินโดนีเซีย
เป็นคำตอบที่ผิดคำตอบคือวาติกันครับ
ผิด เออนั่นแหละรัฐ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 วาติกันเนี่ย
ใส่น้ำแข็งครับ
ไปเลยไปเลย
กี่เบา
โดนกันหมดไม่อัปเดต
ผมแดงหัว
โอ้ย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 เบาไข่หน่อยเบาไข่หน่อย
ทวีปที่ใหญ่ที่สุดคือทวีปอะไรครับ
ทวีปที่ใหญ่ที่สุดอะทวีปมันมีทวีปอะไรวะ
เอเอเชีย
ทวีป
เอเชีย
ยุโรป
ยุโรป
อินเดีย
ไม่ อะไรวะไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่รู้อยู่ในหัวแป๊บนึงครับที่อเมริกาอยู่เขาเรียกอะ
ก็ที่อเมริกาอยู่ก็อเมริกา
เอเชียที่อเมริกาอยู่อ่ะ
มาเอเชีย เอเชีย ไอ้ตัดตอบเอเชีย แอฟริกา
เป็นคำตอบที่ ผิดครับใส่น้ำแข็ง
ทวีปอะไร
ทวีปเอเชียครับ
ไอ้สัตว์เอเชียเอเชียเหรอ
ก็บอกเอเชีย
ไม่ผมจะอเมริกาไง
ไกลๆเลยนะครับประเทศที่เราอยู่
นี่ โอ้โอ้เย็นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เออ
คำถามคือประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นทางการมากที่สุดคือประเทศอะไร
คำถามแม่ง
คุณอาจจะคิดว่าง่ายแต่
เฮ้ยไม่ต้องบอก
เป็นทางการมากที่สุดเหรอ
ไทย ฮัลโหล
อินเดีย
ฮัลโหลไอ
อเมริกา
ผิดครับ คำตอบคือไนจีเรีย
ฮะ
จริงเหรอ
ไม่แล้วทำไมไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศอังกฤษอ่ะ
ได้ใช้ภาษาจีนเยอะกว่า
ฮะ
คนจีนไปอยู่เยอะครับ
ว้าวก็เติมจังเลย
ว้าวว้าว ว้าว
โอเคต่อมาครับพี่บอล
ครับ
ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอันแรก คิริมันจาโรอันที่สองภูสอยดาว
ไอ้สัตว์ใช่เยอะมาก
อันที่สามเอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์เป็นเทือกเขาคิริมันจาโรเป็นภูเขาสูงที่สุดในโลก
เป็นคำตอบที่ ผิดครับคำตอบคือภูเขาเอเวอเรสต์
นั่นมันเทือกเขาภูกับเทือกมันเหมือนกันตรงไหน
ภูเขากับเทือกเขาไม่เหมือนกัน
มึงฟังที่เนทพูดในคลิปไหมเอเวอเรสต์มันเป็นคือเทือกเขาเอเวอเรสต์แต่กิริมันจาโรมันคือภูเขา
ไม่มันมันอธิบายได้สองแบบไอ้อะไรถูกก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาเรียกภูเขาที่สูงสุดคือ
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์แต่ถ้าเกิดเป็นภูเขาลูกเดียวคือคิริมันจาโรเอาใส่เลยใส่แม่ง
อ่า
ใส่น้ำแข็งเถียงกรรมการสองถุง
เลย เออ ถุงยอดถุง
ไม่ไม่ไม่ใช่กูอนุอนุอนุ
คนนี้เถียงเหมือนกันแบ่งครึ่งซอง
กูจะยินนะ
เฮ้ยมึงก็เทลงตัวดิ
ตาไข่ตาไข่ตาตา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไข่ไม่เน่าเลยอะไข่เย็น
โอ้ โอ้โห มาตะก้อนใหญ่เลย
พี่บอลโดนไปสองข้อนะครับผิดไปสองข้อแล้วเหลืออีกสองข้อต่อมาพี่บอยนะครับประเทศที่มีคนที่กินช็อกโกแลตมากที่สุดผมมี choice ให้ครับ
ครับ
มึงเอาช่วยดีๆนะ
ประเทศแรกเบลเยียมประเทศที่สองสวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่สาม บราซิล
ประเทศแรกที่ชอบมากเลยเบอร์เยียม
เบล
อ๋อ
เบลเยียม
เยียม
เบลเยียม เบลเยียมครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อะไรวะ
สวิตเซอร์แลนด์
อะไรวะสวิตเซอร์แลนด์เขากินชีสกันไม่ใช่เหรอ
เออสวิตเซอร์แลนด์เขากินแกะ
อ่าไม่มีใครตอบถูกเลยเว้ย
ไม่รู้ แต่ไอ้เหี้ยช็อกโกแลต
มึงมาเลยมาเลยโอ้
โอ
โอ้้รู้จักไอติมไข่เย็นไหม
ได้ไม่ได้ได้ขาวพี่บอยเลย
ไข่ไก่ยังยังไม่ได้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 
มา
ประเทศที่ผลิตกาแฟมากที่สุดคือประเทศอะไรอินเดียไทยบราซิล
บราซิลครับ
ไม่เปลี่ยนคำตอบใช่ไหม
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอาเร็วเย็นตูด
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ่า
โอเคต่อมานะครับที่เกม
เฮ้ย
ประเทศที่มีกรุงโซลเป็นเมืองหลักคือประเทศอะไร
โอ้ย
เดี๋ยวได้ตรงได้ตรง
เว้ย
เกาหลีใต้ไงกรุงโซล
ถูกต้องครับ
โอ้ย
เอาไปคำถามเรื่องเด็ก
ไอ้เหี้ย มึงหัวกัน
ถามกูเดี๋ยวนี้นะ
มึงถามกูแบบนี้นะ
ประเทศประเทศไทยประเทศไทย
ที่มีโตเกียวเหี้ยอะไรของไอ้เหี้ยมึงถามกูแบบนี้นะ
อย่าเพิ่งนะ ผมไม่รู้นะกรุงโซลอ่ะ
เออกูรู้ไง
โอเคต่อมานะครับเป็นหมวดวิทยาศาสตร์ชอบเรียนกันไหมครับ
เออเร็วเร็ว
ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดคือดาวเคราะห์อะไรในในจักรวาลของเรานะครับสุริยะจักร เอานั่นแหละในจักรวาลเรา
เป็น
ไม่รู้ไม่รู้
ดวงอาทิตย์นับเป็นเป็นเป็นดาว
ถ้ามึงบอกดวงอาทิตย์นะเป็นดาวเคราะห์ก็เอาดวงอาทิตย์คิงบอกเองนะว่าเนาะ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คำตอบ ผิด
เหี้ย
คำตอบคือดาวพฤหัสใส่น้ำแข็งครับ
โอ้โห
ถามเลยถามเลย
ไอเด็ก
สิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลคืออะไรอันหนึ่งเสียงอันสองแสงอันสาม อากาศ
แสง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เปลี่ยนท่านั่งเหี้ยเย็นชิบหายแล้วทำอ่ะ
ธาตุที่มีสัญลักษณ์ โอ คืออะไร
ตารางธาตุเคมี
ไอ้สัตว์เลย
อันหนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์อันสองไนโตรเจนอันสามออกซิเจน
ออกซิเจน
คือคำตอบที่ถูกต้องครับออกซิเจน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
จะโอเหมือนกัน
มึงโอเลี้ยงวะ
เออมึงไม่เอาโอเลี้ยงวะ
ส่วนใดของร่างกายที่แข็งแรงที่สุด
ลิ้น
ลิ้น ยกได้ทั้งตัวเลยนะ
นี่น่าจะทำได้อยู่แล้ว
มีช้อยซี่
อ้าวโอเค
เฮ้ยของผมยังไม่มีเลย
เออ
เอาโอเคไม่มีเพื่อความเท่าเทียม
เออ
อะไรที่แข็งแรงที่สุด
ครับ
แข็งสุดแล้ว
อะไรแข็งที่สุดกะโหลก
กระโปรง
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
เป็นคำตอบที่ผิดครับใส่น้ำแข็งคำตอบคือ
เฉลยเลย
ฟัน
ผมจะตอบกรามอยู่แล้วใกล้ๆกันเฮ้ย
เออ
ว้าวว้าวว้าว กรรมการครับลองเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนได้ได้ไหมฮะ
โอเคต่อมานะครับเอาเป็นหมวดหมู่กีฬากันบ้างอันนี้ไล่กันตอบใครตอบผิดหรือตอบไม่ทันกระโดดหมวดหมู่แรกนะครับคือกีฬาที่ผู้เล่นในสนามมากกว่าห้าคน
ฟุตซอล
ฟุตบอล
วอลเลย์บอล
ดอทบอล
บาสเกตบอล
แชร์บอล
อ่ามีเวลาไหม
นับถอยหลังด้วย มีเวลา
มีเวลาไหม
ห้า
ผมมึงเพิ่งนับเหรอ
โอ้โหแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
สี่
โอ้โหโคตรช้า
สาม
เรื่องนะอเมริกันฟุตบอล
เฮ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบสบอล
ย
ตะกร้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะก็แค่สามเลย
เอ้าก็มากกว่าห้าเวลาสองทีมรวมกันอ่ะ
เอาก็ได้ในสนามเอาก็ในสนาม
มากกว่าห้าเวลาสองทีมรวมกันอ่ะเอ้าไม่ได้บอกดิบอกว่ามีในสนามอ่ะ
มึงเล่นทีมเดียวได้เหรอ มึงเล่นทีมเดียวได้เหรอ
เออตะกร้อไม่ทีมเดียวเหรอ
เออ
โอเคถือว่าผมไม่เคลียร์เองผมให้แล้วกันคำถามนี้แต่ต่อไปเอาแค่ฝั่งเดียวเอาแค่ทีมเดียวที่มากกว่าห้าคนไม่เอาสองสองทีมละ
อ่ะงั้นตามพี่บอลละ
คริกเก็ต
คริกเก็ตคืออะไร
นี่มันตีอ่ะอินเดียตีกันอ่ะโหยตีเป็นบาสเกตไอ้
อ่าโปโลน้ำ โปโลน้ำเกิน
มึงไม่รู้หรอกกี่คนไอ้เหี้ยเราไปคิด
วอลเลย์บอลน้ำ
เฮ้ย
ไม่มี
มีวอลเลย์บอลน้ำมีเปล่า
วอลเลย์บอลน้ำไม่มี ไม่มีมึงเอามาที่ไหนวอลเลย์บอลน้ำกูไม่เคยเห็นผิด
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
มีเปล่า
ไม่มี โดนครับน้ำแข็งลงหนึ่งถุง
ไปได้
เดี๋ยวนี้เรามาสรุปชีวิตกันหน่อยครับว่าใครเหลือเท่าไหร่กันบ้าง
เย็นนะ
เอ็นดิ
อันนี้ไม่มีผลนะ
โอเคต่อมาเป็นคำถามพิเศษนะครับใครที่เหลือคนสุดท้ายที่ตอบถูกนะครับจะได้ลุกจากที่นั่งสองนาทีแล้วหมวดหมู่ก็คือประเทศที่อยู่ในยุโรปทวีปยุโรปเริ่มที่ เกม
เกม
อังกฤษ
เอาไปนู้นดิ
นี่ทางนู้น
ไม่เขาวนนี้เขาวนนี้ เขากลับซ้ายอ่ะ
ไปนี่ครับไปนี่ครับ
อิตาลี
ฝรั่งเศส
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ไม่อยู่ นิวซีแลนด์ไม่อยู่
ไอ้จัดจะมั่ว
ต่อเลยอันนี้แพ้แล้ว
เบลเยียม
อังกฤษ
ไปแล้ว
อังกฤษไปแล้วครับ
ใครตอบอังกฤษ
ผม
นู่นคนแรกเลย
โอ้ย ไปเถอะพี่ต่อ
ตุรกี
สเปน
โคลัมเบีย
ผิดนะครับอยู่อเมริกาใต้ อ่าพี่เกมได้ลุกขึ้นจากที่นั่งสองนาที
โอเค ถามต่อเลย
เริ่มที่พี่บอลนะครับอันนี้เป็นหมวดบันเทิงมันเป็นตอบคำถามปกติแล้วการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่นคือ ชื่ออะไร
โดเรมอน
เคโร
โดเรมอน
เคโร
โดเรมอนเคโรโรโดเรมอนนี่คนไทยดูทั้งประเทศ
เออใช่โดเรมอน
ถูกต้องครับ
อ้าว
ก็โดเรมอนจริงๆ
ที่ดาบพิฆาตอสูรดังกว่า
ญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นดังสุดโดเรมอน
ถามต่อเลย
นักร้องวงเกาหลี บี ที เอส
หนักเลย
มีสมาชิกกี่คน
ไง
เจ็ดคน
ถูกต้องครับ
นั่นมันก็อตเซเว่นเปล่า
หมาเหมือนกัน
เพลงที่ดังที่สุดใน YouTube คือเพลงอะไรผมมีช้อยให้เอาไหมครับ
ไอ ไม่ต้องไม่เอาไม่เอา
โอเค
ไอ นั่นแหละไออะไรว่าเนี่ย
กิน
Baby Shark
ดัง
โอ้
ถูกต้องครับ
เออถูกดิมันดังสุด
เฮ้ย
Baby Shark อ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิเด็กเอาไปเต้นแม่งเป็นพันพันล้าน
ทำไมมึงไม่นั่งลงมาข้างล่างไอ้นาย
กำลังวิทน้ำแข็งออก
นี่
ว้าวขี้โกงเกิน
นี่ผิดกติกาครับ
ไม่กำลังวิทน้ำแข็งออก
ผิดกติกาครับ
คุณไม่มีน้ำแข็ง
มีแล้ว
คุณไม่เอาน้ำแข็งเข้าตูนเลยนั่นเอาตีนขึ้นด้วยโอเคมาต่อ
หนัง Frozen เจ้าหญิงชื่ออะไร
เอลซ่า
ถูกต้องครับ
ไม่เย็นไปถึงร่องด่างแล้วเนี่ย
ถ้าผมโดนอีกถุงผมจะไม่ทรมานแล้วนะ
เออ
หมดเวลานะครับพี่เกมลงมาที่อ่างเหมือนเดิมเลยครับฟุตบอลกันบ้างแล้ว
เออ
ฮะ
พี่ดูฟุตบอลบ้างไหมครับ
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
เอาเลย
ทีมชาติได้แชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุด
ขอช้อยด้วยกูไม่ได้ดูเลยนะไอ้นี่
ฟุตบอลโลกว่ะ
อันแรกนะครับคือสเปน
แชมป์มากที่สุดเหรอ
ใช่ใช่แชมป์บอลโลกมากที่สุดอันที่สอง ไทยอันที่สามบราซิล
โอ้โหรักชาติขนาดนี้สเปน
ผิด บราซิลพี่บอลตายแล้วครับ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งก่อน
ใส่น้ำแข็งแล้วใส่น้ำด้วย
ไม่ใช่แล้ว
บอกด้วยใส่เลยใส่ก่อนค่อยออก
ข้าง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 
ใส่ก่อน
ข้างข้างก่อน
ไว้ ไว้หนึ่งนาทีค่อยออกไว้หนึ่งนาทีนะ
ข้างก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 กูเหมือนจะมาครึ่งถังแล้วอะ
ถามต่อเลย
ฟุตบอลโลกครั้งแรกจัดเมื่อปีไหน
โอ้โห
ไอสัตว์
ปีไหนจีมาลง
ไม่ใช่ไม่ราศี
ปีแรกหนึ่งเก้าสามศูนย์อันที่สองหนึ่งเก้าห้าศูนย์อันที่สามหนึ่งเก้าห้าสี่
อันที่สอง
อะไร
จะคืออะไรหนึ่งเก้าห้าศูนย์
หนึ่งเก้าห้าศูนย์
เป็นคำตอบที่ผิดครับคำตอบคือหนึ่งเก้าสามศูนย์
อ่าใส่เลย
ใส่น้ำแข็งเลยครับ
กูจะต้องรู้ใช่ไหม
ไอ้ภูมิเร็วๆดิ
ถามต่อเลยภูมิเอ้ยไอ้ถามต่อเลยเย็นชิบหายเลย
ว้า
โอเคต่อมานะครับกีฬาโอลิมปิกมีสัญลักษณ์กี่สีครับ
ไอ้ชิบหายเจ็ดสี
ผิดครับห้าสีครับ
ห้าสีโอ้มาลงเร็วๆทำไมมันเอาแค่ห้าสีมันต้องเจ็ดสีสิใส่ไปเลยใส่ไปเลย
นั่งสิ
เอาก่อนนั่นแหละมันน้ำแข็งมันไม่เกี่ยวกับแบบนั้นหรอกมันแค่ทรมานยืนอู้อู้ไอ้เหี้ยนี่ยากกว่าอู้อู้
ชนะเขาชนะเขา
โอ้เร็วเร็วเร็ว
ต่อมาครับพี่เกมกีฬาโอลิมปิกครั้งล่าสุดจัดที่ประเทศอะไรปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหนึ่งนะครับโมร็อกโกอันสองปารีสอันสามบรูไน
ปารีส
ถูกต้องครับ
ถามไม่บอยเลย
ทีมฟุตบอลที่เรียกว่าปีศาจแดง
แมนยู
ถูกต้องครับ
เหี้ย
ทีมฟุตบอลที่เรียกว่าเจ้าบุญทุ่ม
เจ้าบุญทุ่มเหรอบาซ่าครับ
ถูกต้องครับ
มึงแม่งคำถามเข้าข้างไอ้
ไม่มันก็ถามทุกคน
กีฬาโอลิมปิก
กูยังไม่หนีจากโอลิมปิกอีกเนี่ยอะไรนะ
โอลิมปิกจัดทุกกี่ปี
แปดปี
สามปีสามปีสามปี
แปดปี เหมือนนายกอะ
โอลิมปิกสามปีสามปี
แปดปี
มีห้าสี่ก็ห้าปีไป
สามปี
เออ
มั่วเกิน
ห้าสี่ก็ห้าปีไป
แปดปี
สอง
ผิดสี่ปีครับ
ปีเป็นครั้งโอลิมปิก
เอาสี่ปีบอลโลกไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีเหมือนกันหมด
มันจะสลับกันไง
เฮ้ย
สองปีมันจะสลับกัน
เกมแพ้แล้ว
โอเคพี่เกมแพ้แล้วนะครับ
หนึ่งนาทีอยู่หนึ่งนาทีบอลออกได้แล้ว
ไม่เป็นไรยาวจนจบเลยเกมด้วย
โอ้เกมโอ้
ตอนนี้เหลือแค่พี่บอยกับพี่นายนะครับพี่บอยเหลือหนึ่งชีวิตพี่นายเหลือสองจะให้กันผัดกันตอบเจอว่าใครตอบไม่ได้หมวดหมู่ก็คือรถยนต์
โอ้ย
มา มาเลย
ตาย
มาเลย
พี่พี่บอยเลยครับ
โตโยต้า
เอ็ม จี
ฮอนด้า
เบนซ์
อีซูซุ
บี เอ็ม
เฟอร์รารี่
หมดแล้วตอนนี้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
นับดิ
ห้า สี่
อ่า
สาม
วิมึงช้ามาก
จากัว
อ่าเปอร์โย
อ่า โปโล
ห้า
เฟอร์รารี่
ไปแล้ว
โอ้โห มาทัน
โดนนะครับใส่น้ำแข็งเพิ่มหนึ่งถุง
โอ้ โอ้เชี่ยเอ้ยโอ้เย็นจริง
ต่อไปครับเอาหมวดหนังของในไทยนะครับพูดมาคนละหนึ่งชื่อ
แยมยะโส
อ่าได้ดิกน้ำดุย
คนเก่า
หลวงพี่แจ๊ด
ลมแจ๊สสอง
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้
ได้ได้พี่คนละเรื่อง
ลมแจ๊สได้
หลวงพี่แจ๊ด
ไง
สี่จี
ลมแจ๊สห้าจี
บริการหน้าเหลี่ยม
บริการท่าเหลี่ยมสอง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งสอง
ไอ้สัตว์มึงเอาบ้างสองกูหมดเลยเหรอ เออไอ้นี่
ห้า
ไอ้สัตว์ทีงี้นับไวเลยนะท้ายบ้านเดียวเดียวเฮ้ยท้ายท้ายบ้าน
ท้ายบ้าน
ท้ายบ้าน
ท้ายบ้านอะไรล่ะ
ไอ้สเปรย์
การกล้วย
การกล้วยการ์ตูน
อ้าวไอ้เหี้ยหนังไหม
การกล้วยบางสอง โอ้
ผีช่องแอร์ไม่มีภาคสองไอ้สัตว์
อ่าสี่แพร่ง
แม่นาคพระโขนงสอง
อ่า อ่าพี่มากพระโขนง
แม่นาคพระโขนงหนึ่ง
เอ่อบริการหน้าเหลี่ยม
ไปแล้ว
โอ้เยอะโอ้
แพ้นะครับส่วนผู้ชนะก็คือพี่บอย
โอ้ โอ้มาเร็วเร็วเร็วแต่หน้าเนี่ยโอ้
โอ้
โอ้เย็นมากเลยทุกคนเย็นมากโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้กดถูกใจกด subscribe กดแชร์กับช่อง
โอ้
โค้ชนายและบอยรีวิวของและกดติดตามไปจีทุกคนด้วยครับโอ้ไปก่อนทุกคนบ๊ายบายเย็นจริง
พอแล้ว